ก็เลยอยากจะขอโอกาสถามเรียนถามพระอาจารย์ว่านอกจากฟังแล้วเนี่ย เรื่องอื่นๆที่เราเคยฟังมาอย่างเช่นว่า มีสมาธิ อยู่กับการทำงานก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม ไปนั่งรู้ อานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกระหว่างเข้าระหว่างออกมีจุดดับของอานาปานสติก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม ไปเดินจงกรมพี่ๆหลายคนก็ไป ปลีกวิเวก ไปวัดโน้นวัดนี้ไปฟังสำนักโน้นอาจารย์นี้ให้นั่งปฏิบัติธรรม อดข้าวมาก็มากหิวมาก็เยอะ คราวนี้คำถามก็คือเรื่องพวกนั้นเรายังต้องทำอยู่ไหมหรือว่าเราควรจะเริ่มต้นทำอะไรดีหรือว่าบางคนทำไปแล้วเนี่ยผิดหรือไม่ เราจะทำต่อดีไหม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมกี่คำ
โอ้น่าจะทำไม่ถ้วนครับ
ค่ะ
ครับ
ธรรมะละเอียดมากความไม่รู้หนาแน่นเหนียวแน่นเกินกว่าที่จะบรรจุได้ถ้าเป็นจักรวาลกี่จักรวาลก็บรรจุความไม่รู้ไม่ได้
คืออยากถามว่ากว่าเราเมื่อเรารู้ว่าไม่มีเราแสดงว่าเราเป็นอรหันต์แล้วใช่ไหมครับ
ขอโทษนะคะขอโทษเราเพียงฟังเข้าใจว่า
ไม่มีเรา
ไม่มีเราความเข้าใจขั้นนี้
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้เห็นก็ยังเป็นเรา
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเราไปประจักษ์ถึงขณะที่เราไม่มีเรา
เดี๋ยวก่อนนะคะ เราประจักษ์ได้มาก่อนรู้อีก
มีเราอีกแล้ว
ผิดใช่ไหม
ผิดครับ
ก่อนรู้แล้วบอกว่าประจักษ์ยังไม่ทันรู้อะไรก็ประจักษ์แล้วจะจริงได้
ไม่คือผมใช้คำสมมุตินะครับก็ไม่เข้าใจว่า
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ต้องพูดความจริง สัจจะบารมี
งั้นถามใหม่ครับ พระอรหันต์พระอนาคามีสกิทาคามี พระโสดาบันบุคคลสี่จำพวกนี้ไม่มีเราตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เป็นโสดาบันเลยไหมครับหรือว่าก่อนเป็นโสดาบัน
ตั้ง โสตาปัตติมรรคมีคำนี้ไหม
มีครับ
หมายความถึงอะไร
ผู้ปฏิบัติให้ถึงโสดาครับ
หมายความว่าอะไร
ศีล
ปัญญาประจักษ์แจ้งธรรมะตามลำดับถึงระดับขั้นที่ความเห็นผิดดับนิพพานกิเลสนิพพาน
ยังมีโกรธไหมครับ
อุปาพระโสดาบันไม่ใช่พระอนาคามี
หรือว่าโสดาปัตติมรรค ก็คือ สูงกว่าปุถุชนตรงที่ว่า เชื่อ
ไม่ใช่เชื่อ
ไม่ใช่เชื่อครับ
เข้าใจถึงระดับที่มั่นคงไม่เปลี่ยน
อ๋อโอเคครับเข้าใจในคำของพระพุทธเจ้าจนถึงระดับที่เชื่อมั่น
เข้าใจ เพราะประจักษ์แจ้งความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประจักษ์แล้วจึงทรงแสดงความจริงนั้นได้
ครับ กลับมาที่คำถามเริ่มต้นว่า เรายังจะไปนั่ง
ขอโทษนะคะเดี๋ยวนี้กำลังนั่งแล้ว
มีเราอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนี้กำลังนั่งแล้วไม่ต้องจะไปนั่งเพราะนั่งแล้ว
ไม่ครับพูดถึงว่า นั่งที่เขาบอกเขาเรียกว่าทำสมาธิหรือว่า
เขาว่าแต่เขาบอกไหมว่าสมาธิคืออะไร
เขาว่าใช่ นั่นนะสิครับ
อยู่ดีๆเขาว่าก็ตามเขาว่า แต่ไม่รู้ว่าสมาธิคืออะไรเขาบอกให้นั่งเราก็นั่งเป็นอย่างนั้นเลยค่ะไม่รู้อะไรเลยใครบอกอะไรก็ทำไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครว่าอะไรก็เชื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งไหม
นั่งครับ
ธรรมดาถ้าไม่นั่งก็ยืนใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ยืนก็นอน
ไม่งั้นก็นอนครับ
ไม่นอนก็เดินเป็นปกติ
ครับ ใช่ครับ
เป็นปกติ
ครับ
เหมือนทุกคนค่ะเป็นปกติแต่ คนที่ไม่ใช่พระสัมมาเจ้าไม่รู้ความจริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประจักษ์แจ้งความจริงละเอียดอย่างยิ่งทุกประเภทที่มี
ก็ ครับ ครับ
และให้คนอื่นได้เข้าใจได้ด้วย เช่นเรากำลังฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังแล้วเข้าใจขึ้นคำว่าธรรมะหมายความถึงอะไร
ครับ
หมายความถึงสิ่งที่มีจริงแต่คนอื่นไม่รู้
ครับ
เข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นเรา เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด
แล้วจะไปนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกต่อได้ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวนี้หายใจหรือเปล่า
หายใจครับ
แล้วรู้อะไร
รู้ก็รู้บ้างลืมบ้างครับ
ก็ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติของทุกคนแต่ปกติของทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่ได้รู้ลมหายใจใช่ไหม
ปกติของทุกคนไม่รู้ลมหายใจ
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้รู้ลมหายใจยัง ลมหายใจมีทุกขณะ แล้วอะไรเป็นเหตุให้รู้ที่ลมหายใจ
อะไรเป็นเหตุให้เรารู้ลมหายใจ น่าจะตัววิญญาณไปรู้รูปที่เป็นลมหายใจ
ไปเอาชื่อมา
ไปเอาชื่อมา
แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทุกคนรู้ลมหายใจหรือเปล่าหรือบอกว่าสิ่งที่มีจริงทั้งหมดเป็นอนัตตาแม้แต่จะระลึกรู้อะไรก็บังคับไม่ได้เพราะยังไม่เกิด ถ้าจะไปให้รู้ตรงนั้นก็แปลว่าเป็นตัวตนทำให้รู้